นะคะทุกคน อันนี้เป็นขยะ เขาต้องใส่ถุงเขียวนะคะ พวกขยะ อุ้ยทุกคนเบิ่ง ฝนตก ฝนตกหลายจนน้ำล้นถังนี่เลยอะทุกคนเบิ่ง โห ฝนตกแฮงมากเลยนะนี่ เดี๋ยวจะเอาขยะไปทิ้งนะคะ เดี๋ยวจะเดินในหมู่บ้านนะคะ ออกไปนะคะ ลมแฮงมากเลยค่ะทุกคน พี่ออกมาเดินหน่อยนึงนะคะ ก่อนจะไปทำงาน วันนี้อากาศค่อนข้างหนาวนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 10 12 องศานะคะ เพราะว่าลมแฮงนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินนะคะ ตรงนั้นจะเป็นแอปเปิลนะคะ เก็บฟรีได้แอปเปิลสวนสาธารณะ แต่บ่ค่อยแซ่บนะคะทุกคน เป็นแข็งๆนะคะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศยามเช้านะคะ จะเป็นแบบนี้ โอ้ยหนาวคักมื้อนี้ เปียวออกมาถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูปให้ทุกคนเบิ่งเนี่ยค่ะ ซอยที่อยู่หน้าบ้านเปียวก็เป็นซอยแรกซอยนี้นะคะ เปียวอยู่ซอย 2นะคะ เนี่ยทุกคนสวยหรือเปล่าคะ อันนี้ถังขยะเฮาทิ้งแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นให้หม้องย่างบาร์บีคิวนะคะทุกคนผู้ใดสามารถมานั่งตรงนี้ได้ เป็นสาธารณะสวนสาธารณะอยู่ในหมู่บ้านของเฮานะคะ แต่คนนอกก็สามารถเข้ามานั่งได้นะคะ เพราะว่าเป็นของหลวงนะคะบ่มีผู้ใดเป็นเจ้าของนะคะ โอ้ยนี่ท่าเรืออีกอันนึงนะคะ ที่อยู่ติดกับบ้านเปียวจะเป็นท่าเรือที่แบบว่าเขาสามารถมาจอดตรงนี้ได้นะคะพูดเขามองเก็บเรือนะแม่ค่ะท่าเรือ อยู่เมืองของเขาเป็นเมืองเล็กก็จริงแต่ว่าท่าเรือเยอะมากเลยแล้วแต่คนมักนะคะ ว่าอยากจะจอดตรงใดนะคะหมู่เปียวเราเคยจอดอยู่ตรงนี้แหละค่ะ แล้วก็ลูกค้าเปียวจอดอยู่ท่าเรือตรงนี้โอ้หนาวหนาวจังเลย อันนี้เป็นสนามออกกำลังกายนะคะ ของหมู่บ้านของเรานะคะ ทุกคนเนี่ยเบิงดอกบัวเอิ้นดอกบัวนะคะ ทุกคนมันเหมือนดอกบัวบ้านเฮาเออไหนดอกผักบุ้งขอโทษค่ะเดี๋ยวเอิ้นดอกผักบุ้งมันคือดอกผักบุ้งบ้านเฮาเบิ่งท้องฟ้าครึ้มนกก็บินว่อนใช่ถ้านกบินว่อนอยู่แถวนี้นี่เปียวแน่ใจเลยว่าต้องมีลูกนกน้อยอยู่แถวนี้โอ้ยเบิ่งคนเขามาเล่นกับหมาแล้วเขาโยนบอลอันเนี้ยค่ะ มันเป็นลูกบอลสีเขียวให้หมา อยู่นี่เขาจะให้หมาเล่น แล้วก็ให้หมาคาบมาสินะคะ ตีเทนนิสแหน่ ตีลูกบอลแหน่ อยู่นี่แหละค่ะ <laughs> นำกันหมดนี่ล่ะ เบิ่งไป เขามีคนพาหมาออกมาเดินแล้ว ไอ้ตะข่ายสีส้มนี่ เขากั้นบ่ให้พวกเป็ดพวกนกมา เห็นบ่ ปานนั้นยังมีอยู่ <laughs> เขาโดดลงน้ำไปแล้ว <laughs> นกก็ได้ เนี่ย สนามเทนนิสข้างบ้านเฮานะคะ สามารถเล่นได้ ถ้าบ่มีคนต่อแถว เฮาก็เล่นได้ตลอดนะคะ แต่ถ้ามีคนมาต่อ เฮาก็ต้องเล่นได้แค่ชั่วโมงเดียวค่ะทุกคน แล้วก็ต้องให้คนอื่นมานะคะ มาเล่นต่อจากเฮา เวลาเปิดปิดเขาก็จะเขียนไว้ตรงพุ้นนะคะ ที่นี่เขาจะเรียบง่ายนะคะ บ่ค่อยหรูหราคือจั่งอยู่บ้านเฮาค่ะ บ้านเฮาจะหรูหรากว่า เอ๊ะ ต้นกระเทียม ได้ไปถอนต้นกระเทียมก่อนนะ แข็งละ ต้นกระเทียมแก่แล้วค่ะทุกคน <laughs> ออกดอกแก่แล้ว <laughs> ออกมาเดินชมบรรยากาศ ฮอยนี่ก็จะเป็นฮอยพวกเป็ด พวกกันสัตว์แถวนี้นะคะ เขาก็ขึ้นมาจากท่าน้ำแล้วก็ลงไป อยู่สวีเดนก็ชอบอยู่อย่างหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นหม่องเรือเนาะ อันนี้คายักที่เขาพายเรือกัน เปียวบ่แม่นนักกีฬา <laughs> พวกนี้นะคะ คนสวีเดนจะชอบการออกกำลังกายมากๆ เลยนะคะ สวยงามจังเลยค่ะ <laughs> เย็นมากค่ะทุกคน เดี๋ยวกลับบ้านละ ออกมาเดินชมวิวเฉยๆ ค่ะ แล้วกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวจะไปทำงานบ่ทัน มื้อนี้ต้องทำงานแต่เช้า อาทิตย์นี้เปียวมีลูกค้าจองเต็มนะคะ แต่ก็มีเวลาว่างบางส่วนไว้ถ้าแบบรับลูกค้า drop in หรือว่าลูกค้าคล้ายๆ ว่าบ่แม่น drop in ดอก ลูกค้าแบบที่เขาต้องการเวลาด่วนภายในอาทิตย์นี้จั่งซี้นะคะ แต่ถ้าเบี้ยวบ่อยากเฮ็ดก็บ่ต้องรับจั่งซี้นะคะ นก นก มีคนย่างมานะคะ ก็เลยหยุดวางสาย นั่นแหละค่ะทุกคน ข้อดีเลยนะคะ งานของเปียวมันดีคือมีคนจองล่วงหน้าไปแล้ว เดือนกรกฎานี้ กรกฎา เดือนกรกฎานี้ เดือนกรกฎาคิวบ่ค่อยเยอะนะคะ จะประมาณอาทิตย์แรก อาทิตย์ที่ 2 3 อาทิตย์ที่ 3 อาทิตย์ที่ 4 ก็จะมีประปรายนะคะ เพราะว่าคนส่วนมากจะออกนอกประเทศ แล้วก็แต่เปียวก็มีลูกค้าประจำพอให้ได้เฮ็ดใช่ไหมคะ คือแบบ ถ้าเฮาบ่อันนี้หลายมันก็อยู่ได้จั่งซี้นะคะ เพราะปกติแล้วคนออกนอกประเทศแล้วเขาก็บ่ค่อยอยากมานวดตอนช่วงมันร้อน แต่ถ้าอากาศแบบเนี้ยลูกค้าหลาย แต่เปียวก็มีลูกค้าจองคิวไว้แล้วจั่งซี้นะคะ แล้วก็เดือนสิงหานี่เปียวก็จะเปิดแค่ครึ่งเดือนนะคะ 2 อาทิตย์หลังเปียวจะปิดพักผ่อนจั่งซี้นะคะ คือเนี่ยค่ะ ไหล่เปียวเริ่มมีปัญหาแล้ว เพราะว่าถ้าเปียวเฮ็ดงานเร่งหลายๆ แล้วแบบ <laughs> เฮาบ่ได้พักเลยค่ะทุกคน มันก็จะมีผลกับสุขภาพเฮาเองนะคะ เปียวเฮ็ดงานนวดมา 15 ปีแล้วเนาะทุกคน แล้วก็เปียวบ่ได้ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเหมือนเมื่อก่อนจั่งซี้นะคะ เฮาก็ต้องมาดูแลตัวเอง เฮาต้องพักเบรกนะคะ ซ่อมแซมร่างกายตัวเอง <laughs> นั่นแหละค่ะทุกคน เดี๋ยวไหนเปียวไปทำงานก่อนนะคะ มีคนยืนอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวมันจะติดหน้าเขา <laughs> คนอยู่นี่เขาบ่ค่อยชอบเข้ากล้องนะแม่ค่ะ เขาแบบชอบความเป็นส่วนตัวมากเลย ดูแลสุขภาพนะคะ เดี๋ยวเปียวไปทำงานก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย